สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้โห วันนี้จะมาพูดถึงลิเวอร์พูลไม่ใช่เฮ้แมนยูกับเชฟฟิลด์ค่ำคืนนี้ครับผม แมนยูแพ้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งโอ้โห แมนยูไม่ได้หนาวแล้วท่านผู้ชมแมนยูได้อันดับสองส่วนซิตี้ขึ้นไปอันดับหนึ่งอื้อหือ แพ้ศูนย์หนึ่งแต่ก็ ไม่เป็นไรพี่น้อง สะเดาไปเลยพี่น้อง แต่ก็พวกเราต้องสู้ๆถ้าเป็นใครเป็นแฟนแมนยูต้องให้กำลังใจถึงที่สุด ไม่เป็นไรท่านผู้ชมแพ้ก็สร้างมันลุกขึ้นสู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย สู้ต่อไปท่านผู้ชม ไป ขอบคุณครับที่รับชม